สนับสนุนโดยซีมาครีม
โทษนะคะ นัดแฟนไว้แล้วแฟนยังไม่มาเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกครับพอดีว่าผมเนี่ยใส่นาฬิกาไฮเทค ก็เลยทดสอบอะไรบางอย่างกับมันอยู่นะครับ
จริงเหรอคะแล้วมันบอกอะไรคุณได้บ้างอะคะ
มันก็สามารถบอกอะไรทุกอย่างครับที่ผมอยากรู้
จริงเหรอแล้วตอนนี้มันบอกอะไรคุณบ้างอะคะ
อ๋อ มันกำลังบอกว่าคุณเนี่ยไม่ได้นุ่งกางเกงใน
เฮ้ยจะบ้าเหรอฉันนุ่งมาไอ้บ้าไอ้โรคจิต
แต่ว่านาฬิกาผมบอกอย่างนี้นะครับ
นี่ไม่เชื่อก็ดูสิ
ขอโทษนะครับ สงสัยนาฬิกาผมมันจะรวนนะครับ <laughs> สวยแต่โง่โดนหลอกลุงเก่งใน
นาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะดีเลยตัวนี้ก็ไม่ได้
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
คุณจุกหลังก็ได้ค่ะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ
ไม่เหมือนนกหัวจุก
เหมือนนกอะไรอ่ะ
เหมือนนกกระจอกทอดอ่ะ
ใส่ดีกว่า
ใส่ไว้เถอะเหมือนเห็บหมา
หุบปากนะ ยังไงต่อครับคุณ
ค่ะคนนี้เหรอคะเรียกได้ว่าเป็น commentator ทุกรายการก็ว่าได้ค่ะบอส
ค่ะส่วนฉันเนี่ยจะเป็นกรรมการประกวดร้องนะคะประกวดร้องทุกอย่างเลยนะคะไม่จะเป็นนกกรงหัวจุกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกค่ะพรุ่งนี้
ทำอะไร
ดิฉันจะไปเป็นกรรมการประกวดนกเขาขันนะคะ เออไม่ทราบว่าท่านประธานท่านท่านมีนกเขาด้วยไหมคะ
นกเขาประธานมีครับแต่ระยะหลังนี้ไม่ค่อยขันนะ
ตายแล้ว
เป็นไรเป็นใบ้
ใช้งานอื่นเยอะ
เอาไปประกวดแล้วหลับเฉยเลยครับ
สิ่งไม่ดี
ถ้าคุณมีความสามารถและเต่งตึงฟิตเปรี้ยแบบนี้นะผมต้องเอ่อให้คุณเนี่ยช่วยกิจกรรม
กิจกรรมค่ะกิจกรรมค่ะช่วยกิจกรรม
ทำกิจกรรมกับบริษัทเราให้เต็มที่
อ๋อแน่นอนค่ะดิฉันทุ่มทุ่มสุดตัวเลยละค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
ทุ่มสุดตัวเลยนะครับ
มองหน้าดิฉันเหรอคะ
หน้าอกเหมือนเดิม
เปลี่ยนคนบ้างนะครับท่านประธานครับ
ใคร
อุ้ยบอสค่ะคนนี้นะคะที่เก็บไว้เป็นคนสุดท้ายค่ะภูมิใจจะนำเสนอมากๆค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนสำคัญของบริษัทค่ะ
สำคัญเลยเหรอ
ค่ะ
เขาคือ
เขามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าบูบาลุสอานีเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในสกุลเดียวกันกับควายบ้าน แต่มีลำตัวขนาดลำตัวใหญ่กว่ามีนิสัยว่องไวและดุร้าย ตัวโตเต็มวัยมีความสูงที่ไหล่เกือบสองเมตรนะคะฤดูผสมพันธุ์อยู่ราวๆเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนตกลูกครั้งละหนึ่งตัวตั้งท้องนานกว่าสิบเดือนค่ะมีนิสัยดุร้ายนะคะโดยเฉพาะตัวผู้และตัวเมียที่มีลูกอ่อนค่ะปัจจุบันเป็นสัตว์ป่าสงวนตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติค่ะ
ใช่เพราะเป็นสัตว์ที่จะสูญพันธุ์แล้วเราคือเป็นยี่ยาย เด้นางลาล่า รอนโปรโมตตัวฉันเนี่ยจนฉันเนี่ยกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วยักษ์
บูบาลุสอานีเป็นควายป่าค่ะ
แกสิควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตกลงนี่ตัวอะไรกันแน่เนี่ย
อย่าใช้คำว่าตัวสิครับบอส
ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ใช้คำว่าคุณเป็นใคร
ฮะ
ฉันมีชื่อว่าเลิฟเลิฟ หน้าที่ของฉันที่ทำอยู่ที่นี่ก็คือ เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่าโคโมโตซัวลัฟเฟอร์
อะไรนะ
แน่ อีบ้าเลิฟแกมั่ว
อะไร
แกตำแหน่ง choreographer ไม่รู้เลยเลยอีควาย
มึงนี่ควาย
อะไรเอามาตกแล้วมาตกไหม
เอาเซ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดหยุดอย่าวัวจะไฟยังไงก็ไม่เกี่ยวแล้ววันนี้ต้องทำงานให้เต็มที่นะพวกคุณพร้อมกันหรือเปล่า
พร้อมสิครับ
พร้อมที่จะออดิชั่นนักร้องใหม่ไหม
โอ้เต็มที่ค่ะแหมเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะพูดดิฉันสามคนจะทำงานให้คุ้มเงินเดือน สองพันห้าร้อย ของท่านเลยค่ะ
ดีมากเอาละครับผมชื่นชมในศักยภาพฝีมือของคุณทั้งสามมากและต่อไปนี้เราเริ่ม ที่จะออดิชั่นนักร้องใหม่กันเลยทำงานกันให้เต็มที่ นะครับเพื่อ Golden Record ของผมและของเรา
ครับ
อืม
ฮะ
อ่าเชิญผู้เข้าออดิชั่นทุกคนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ บอสค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมากจาลาล่า
อ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับบอส
เรียบร้อยครับ
อ่าถ้าเรียบร้อยแล้วพวกเธอพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมพักกินข้าว
อะไรเนี่ยพอสเธอได้กินทั้งวันเลยนะ
กินทั้งวันอะไรนี่ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยเนี่ยกินน้ำหมดไปสี่ขวดแล้วเนี่ย
จะไม่เชื่อหรอกว่าในนั้นน่ะเป็นน้ำ
เป็นอะไรอ่ะ
ไวน์ขาวใช่ไหม
นี่
เอาละทนหิวนิดเดียวออดิชั่นไม่กี่ทนเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเสร็จงานนี้เดี๋ยวบอสพาไปเลี้ยงอาหารญี่ปุ่น
วายปลาดิบซูชิ
หนมโตเกียว ทนนิดนึงนิดนึง
โอเคโอเคไหนๆก็เดี๋ยวค่อยกินข้าวก็ได้ไม่เป็นไรครับอ่ะงั้นคนแรกแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อมามี่ค่ะ
หนูมามี่
มามี่ค่ะ
นี่มามี่หรือถังมาม่าจ๊ะ
เขาชื่อมัมมี่ไม่ใช่ผักมา
จ้าจ้าจ้านี่เธอก็อย่าไปยั่วเขาสิเออเดี๋ยวมันเอางวงฟาดเธอว่าไง
โอ้
บ้า
คนคน
ไม่ชอบอะว่าอย่างเงี้ย
อ่าจ้าจ้าจ้าอ่าวันนี้วันนี้อ่ามามี่ใช่ไหม
เต้น ตื่นเต้นมากเลย
ไง
เอ๊ะอย่าลดใส่กระโปรงอย่าดึงขึ้นไปสิคะลูกเดี๋ยวของโผล่นะคะ
ค่ะ
วันนี้จะมาโชว์อะไร
คงจะมองอะไรไม่เห็นหรอกดึงขึ้นไปก็เห็นแต่หน้าท้องมันน่ะ
นี่วันนี้จะโชว์อะไรจ๊ะ
วันนี้อะคะวันนี้มามี่จะมาโชว์แล้วก็โชว์เต้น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 
ร้องเล่นเต้นโชว์เหรอ
ค่ะ
ดูจากลักษณะหนังหน้าหนังหน้าท้องเธอแล้วเนี่ย น่าจะโชว์พวกอะไรนะเขาเรียกวัวกระทิงเนี่ย นี่ถามก่อนชาติที่แล้วเธอเป็นคังคกหรือเปล่า
ทำไมหลวงพี่ว่าหนูอย่างนี้
ปากดีเรียกหลวงพี่เรียกตอบเลย จะไม่ใช่พระอะไรเงี้ย
นี่ ให้เขาร้องก่อนมีล่ะ
เออปากดีนะเธอกูเลิฟเนี่ย
อย่างเงี้ยมันเสียเวลาไม่ต้องคัดเลือกไปเลยดีกว่า
มันไม่เสียใจมันไม่เสียใจที่สุดเล
โอ้เบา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 
ย
หนูพอแล้วอย่าเต้นมากเดี๋ยวไขมันส่วนเกินมันจะกระเด็นมาลูก
ให้น้องเขาโชว์ความสามารถเถอะ
โชว์เลยจ้ะโชว์เลยหนูมามี่
อ่าโชว์เลยเพราะลุงเขาส่งมาลุงเขาอยากให้หลานเขาดัง
มาประ มาประกวดผิดที่หรือเปล่าเนี่ยเธอนี่น่าจะไปเวทีไอ้ธิดาช้างมากกว่า
โอ้
เอาฮะ
แต่มันมีเสียงดีนะ
อ่าอย่างนี้โชว์ก็โชว์
อันนี้จะร้องเพลงอะไร เพลงอะไรจ๊ะ
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงยังโสดค่ะ
วันนี้เปรี้ยวเชียว
การแต่งตัวหนูใช่ไหม
เนื้อตัวเธอเปรี้ยวมาถึงนี่เลยเนี่ย อยู่
หนูพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วโชว์ได้เลยจ้ะ
โอเคค่ะ อยู่ที่นี่ยังโสดโสดอย่าเลิกมาจากจากเธอที่ไหนที่ตามาปอตามาปอแกโสดโสดอยู่ที่นี่ยังโสดโสดตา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 เขาว่ารักให้ฉันไม่โดนฉันไม่โดนตาใจที่ฉันไม่ใจฉันที่ดูดูแล้วก็ตาโอเค
อ่ะพอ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 ถ้าขืนจะร้องจะเต้นต่อไปมีหวังอ้วกแตกแน่แน่
อุ้ย ให้มัมมี่พร้อมนี่แสดงว่ามัมมี่ผ่านแล้วใช่ไหมคะ
ผ่านบ้านแกสิ
ว้า
โธ่นี่ผมบอกตรงๆถ้าเกิดจะให้ผมปั้นคุณเป็นนักร้องเนี่ยผมปั้นวัวปั้นควายดีกว่าครับ ปะโถไอ้สภาพอย่างคุณนี่แหมไม่ไหวกลับบ้านไปดีกว่ากลับบ้านไปเถอะ
อาคุณตั๊กว่าไง
เออเออเออแต่แต่ว่าเท่าที่ฟังดูนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นๆนะคะเออเท่าที่เรียนฟังแล้วเนี่ยนะคะขอบอกเลยว่าเสียงร้องของหนูเนี่ยนะคะ ดี
โอ้ย
ขอบคุณมากเลย
ดีอะไร
ดีกว่าตดใส่ไหหน่อยนึง โอ้ บอกได้เลยนะคะว่าฟังจากที่แบบว่าหนูร้องเมื่อสักครู่นี้นะเปลี่ยนจากร้องที่นี่เนี่ยไปร้องในโรงฆ่าสัตว์แต่เวลาเขาเชือดเอาเหล็กทิ่มคอเนี่ยอูเสียงแบบนี้เลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะกลับไปฝึกใหม่ละกันนะไม่ไม่ผ่านเลย
เอาอะมันไม่อยากเป็นนักร้องมันไม่อยากเป็นนักร้อง
อ่า
นี่ถ้าเธอกระโดดอีกทีฉันจะออกไปถีบเธอเดี๋ยวนี้
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย สบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี
ฉันเนี่ยรอเวลามานานแล้วที่จะคอมเมนต์เธอนะอีอ้วน อย่าเรียกอีอ้วนเลยอีอ้วนมันยังน้อยไปหนังหน้าอย่างเธอต้องอีควายธนู
อ้วน
สภาพแบบนี้ฉันถามนี่จะกลับไปบ้านดีกว่าไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกลงเอาตัวเองบ้างไป
เออนี่จะบอกแล้วนะอย่างที่หนูเต้นเมื่อกี้หนูเต้นเหมือนหมูสะดุ้งน้ำมันยังไงก็ไม่รู้อะนะ
ใช่
โอ้โห พูดจากันอย่างเงี้ยก็ดูนะมันไม่จะไปฟ้องคุณลุง
ฟ้องใครนะ
คุณลุง
อย่าว่าลุงเลยพ่อมึงกูจะไม่กลัวเลย นี่ถามจริงๆเธอสภาพอย่างเธอเป็นหลานเนี่ยลุงเธอเนี่ยหน้าตาก็คงจะทุเรศเอสาเหมือนกันละใช่ไหม
ไหนลุงมาด้วยป่ะ
นี่ อย่าพูดมากเลยมึงไปเรียกลุงมึงมาเลยกูจะตบลุงมึงด้วย
อ้าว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 นี่ไปลากบอสเข้ามาทำไม
อ่านี่ไง ทะเลาะ ลามปามผู้หลักผู้ใหญ่นี่บอสบริษัทเจ้าของประธานบริษัทนะ
ผมนี่แหละลุงของมัน
อ่า
บอสเป็นใครนะครับ
ลุงของมันนี่แหละ
นี่แหละครับอะไรที่มันสุดยอดที่มันดีที่มันประทับใจเนี่ยผมจะพูดตรงกันข้ามเลยครับ
เอาตัวรอดเลยนะเธอ
นี่แสดงว่าที่ด่าว่าเมื่อกี้นี้ชมใช่ไหม
ผมชมจริงๆเลยครับแม่ผมบอกตรงๆนะตั้งแต่น้องมามี่เดินเข้ามาเนี่ยออร่าเนี่ยมันสว่างกว่าใครเพื่อนเลยครับ
เอาใจใช่ไหม
จริงๆนี่แบบบอกตรงๆนะถ้ารู้ว่าเป็นหลานคุณนี่ไม่ต้องประกวดหรอกทำเทปได้เลย
เออจะไปทำยังไงล่ะเพลงยังไม่มีเลย
ก็ไม่เป็นไรทำแผ่นเปล่าไปก่อนแล้วเอาเพลงตามมาทีหลังครับ
ดี
ดีได้ทำแผ่นเปล่าแล้ว
หรือถ้ามันว่างมากก็เอาซีดีผูกหางไว้ก่อนจะได้ไม่โดนรถชน
คุณตั๊กล่ะครับ
ก็ดีคิดว่าเท่าที่ร้องมาทั้งหมดเลยเนี่ย
อะไรอะ ตด ไอ้ที่ตดใส่โอ่งนี่อะไรฮะอะไร
เอ้าตดใส่ไหคะเสียงน้องเขาจะกังวานเพราะไหนี่เวลาร้องไปมันจะกังวานค่ะที่เพิ่งบอกว่าตดใส่ไหยังเพราะเลยไงคะ
เออ
เสียงดีนะ
เสียงน้องนี่ดีมากๆเลยเสียงนี่กังวานใสเพราะเหมือนเสียงระฆังวัดยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
นี่นี่เราทำงานทำหน้าที่คอมเมนต์มากี่ปีแล้วทำไมจะต้องพูดเอาอกเอาใจมันด้วยถึงเขาจะเป็นหลานเจ้าของบริษัทก็จริงอ่ะเราก็พูดไปจริงๆสิพูดไปตรงๆค่ะ
ว่าไงครับ
ผ่านค่ะ
คุณลุงคะหนูจะได้เป็น
ตกลงหลานผมผ่านการคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ผ่านครับ
ดีมากช่วยสนับสนุนให้หลานผมดังด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
หนูไปนั่งรอนะคะ
จ้าน่ารักจ้าน่ารักมากหนู
ดังแน่ค่ะ
ลาล่า
ค่ะ
คนต่อไปเลย
อ่ะเชิญคนต่อไปค่ะ
อ่าสวัสดี
โอ้โห
เออมารยาทเรียบร้อย ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนสิครับ
ชื่อบิ๊กครับ
ชื่อบิ๊ก
ชื่อจริงล่ะชื่อจริงอ่ะ
ครับผม ชื่อจริงก็ชื่อบิ๊กครับ
หนูจะมา
ร้องเพลง
ออดิชั่นอะไรจ๊ะ
จะมาเต้นกับร้องเพลงครับผม
เต้นด้วยร้องเพลงด้วย
ครับ
อ๋อจะร้องเพลงอะไรจ๊ะ
มาทำไมครับ
อ้าวแล้วมึงมาทำไมล่ะ
มาร้องเพลงครับผมมาร้อง
ฉันจะไปรู้เธอเหรอว่าเธอมาทำไม
ผมมาร้องเพลงครับ
ก็เข้าใจไงมาออดิชั่นใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เต้นด้วย
ใช่ครับ
ร้องเพลง
ครับผม
จะร้องเพลงอะไรจ๊ะ
มาทำไมครับ
กูจะไปรู้มึงเหรอ มึงมาทำไมล่ะ
มาร้องเพลง
ก็เข้าใจไงว่าร้องเพลง
ครับ
ร้องเพลงอะไรจ๊ะ
มาทำไมครับ
ก็แหละมันมาทำไม มีไหม
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
คุณฮอส
เราเนี่ยเป็นคนคัดเลือกเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเขามาร้องเพลงมาทำไมของหม่ำยกมกอะกลับมาทำไม
อ๋อก็บอกชื่อเพลงนี้ว่ากลับมาทำไมเชิญค่ะ
มาทำไมไอ้บ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ยามจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง มันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาไทยไปเลยเดือนเก้าฉันสุขสกาวกลับมา ทำไม
พอพอจ้าพอพอพอ
เอาละเอาละไม่ต้องกลับมาละกลับไปเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรไปเออถามหน่อยนะครับบอส
มีอะไรเหรอ
ไอหัวฟูนี่เป็นญาติอะไรกับบอสหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
เอาละสนุกปากเราละ
เอาละบอกตรงๆเลยนะการแสดงเมื่อกี้นี่นะไม่ต้องดูจบหรอกนะการแสดงของคุณนี่แบบพูดง่ายๆเลยว่าห่วย ห่วยแบบ infinity ไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้โห
โอ้โหภาษาอังกฤษอ่ะ
อย่างคุณนะไสหัวกลับไปเลยไปกลับไปมาทางไหนไปทางนั้น
มันแรงไปคุณพอสใจเย็นๆอ่ะคุณคุณตั๊กว่าไง
แต่ดูลักษณะแบบลักษณะการร้องแบบนี้แล้วเสียงแบบนี้นะขอบอกเลยนะคะว่าหนูไปทำอาชีพอะไรก็ได้เลยนะในโลกนี้
ครับผม
ยกเว้นร้องเพลงนะคะเออเอางี้ดีกว่านะกลับไปบ้านเนี่ยไปโกนหัวนะแล้วค่อยกลับมาออดิชั่นใหม่ดีกว่านะ
เธอมากับใครเนี่ยมาสมัครมากับใคร
มากับเพื่อนครับ
มากับเพื่อน
ครับ
ตายเพื่อนยุอ่ะ
ทำไมเพื่อนเธอเป็นพ่อเธอแล้วไงเธอไม่เชื่อเพื่อนเธออะคนเรามันต้องดูสภาพตัวเองก่อนว่าความสามารถเรามีอะไรนี่เธอไปเรียกเพื่อนเธอมาเลยไป
ต้องรู้ตัว
ไปตามมาสิไหนเพื่อนเธอ
ไปตามเพื่อนเธอมาสิฉันอยากจะดูหนังหน้าเพื่อนเธอ
เพื่อนไม่จริงใจตายตายนะ
เรียกเพื่อนเธอมาเพื่อนเธอ
หนูนี่แหละเพื่อนบิ๊ก
ที่เป็นเพื่อนกันเหรอ
เป็นเพื่อนกัน
แหมถ้ารู้ว่าเป็นเพื่อนก็ไม่ต้องมาให้ร้องเสียเวลาหรอกอย่างเงี้ยออกเทปได้เลย
นี่เธอเป็นเพื่อนของหลานเจ้าของโอ้โห ออกเทปพรุ่งนี้เลยจ้าน้อง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมไม่เคยฟังใครยอดเยี่ยมเต้นเก่งอย่างนี้มาก่อน
ใช่
นี่ถามจริงๆเธอสองคนเนี่ยมันให้เงินใต้โต๊ะเธอหรือไง
เลย ไม่ได้ให้
พูดไปตามความจริงสิทีแรกเธอไม่ได้พูดแบบนี้นี่ฮะทำไมจะไปกลัวอะไรก็แค่เป็นเพื่อนหลานมันจะมีอะไรก็แค่นั้นเดี๋ยวฉันคอมเมนต์เอง เออคือว่าผ่านค่ะ
เน่พี่เลิฟมึงก็ตัวดีเลยนะจะบอกให้
เอาละ
แหม
ลูล่า
แค่นี้หมดแล้วเหรอ
ค่ะลาล่าค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
มีอีกหนึ่งคนค่ะ
ให้เขาโชว์ได้เลย
อ่าเชิญคนต่อไปเลยค่ะ
นั่นน่ะฮะ โอ้โห
<laughs>
เออเอออุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลักษณะการเต้นอะไรของเขาเนี่ยคล้ายๆนักร้องอยู่คนหนึ่งต่างประเทศนะคะผิวพรรณวันหน้าอะไรเขาได้นะคะแม้ถ้าเกิดเอาหัวฟูไอ้นั่นมาใส่นี่ได้ใช่ว่าใช่เลยอ่ะ
ใครอ่ะ
ไมเคิลแจ็คสันตอนเด็กๆก็ได้เลยนะ
อ๋อผิวพรรณอันน่ะโอ้โหดูสเต็ปเท้าแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้อง พี่ว่าน้องเนี่ยคุ้นๆนะหน้าคุ้นๆ
เอ๊ะนี่ถามจริงเนี่ยใช่คนขับรถป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
คุณชื่ออะไร
ผมชื่อแจ็คครับ
แจ็คเหรอถามหน่อยเถอะเอารถไปเข้าศูนย์เช็คหรือยัง
ผมเอาไปเข้าเช็คเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เคยครับไม่เคยครับ
นี่ นี่นี่สมานถึงแกจะถลกหนังหน้าออกยังไงฉันก็จำแกได้นะ
No อย่าเรียกผมว่าสมานครับผมชื่อแจ็คพ่อชื่อจอร์จแม่ชื่อเจี๊ยบเป็นพี่ของจ๊ะอยู่จอแดนรับรองว่าถ้าพวกคุณเลือกผมไปรับรองเจ๋งครับ
ฉันจำได้ฉันจำได้ เอาอย่างนี้ ไหนเปิดหมวกดิ
เปิดบวกแล้วครับ
เออ ถอดแว่น
นั่นไงชัดเลยจำได้ไอ้หมาเนี่ย
ถอดแว่น นั่นไงก็ไอ้สมานน่ะ
โอ้โหเจ้านายครับนี่ผมอุตส่าห์ไปตัดสูทมาใส่แว่นใส่หมวกเนี่ยเจ้านายยังจำผมได้เหรอครับ
ยังไงก็จำแกได้
โหเจ้านายครับเปิดโอกาสให้ผมหน่อยนะครับผมเนี่ยไม่ได้อยากเออไม่ได้อยากจะขับรถเลยนะครับผมอยากจะเป็นนักร้องใจแทบขาดครับ
อยากจะเป็นนักร้อง
ปู่ผมนี่ตายคาไม้เลยนะครับ
ร้องเพลงตาย
ไฟดูดตายครับ มือจับไม้แล้วไฟมันรั่ว
ไม่ยอมใช้ไม้ลอย